ความเค็มมาตั้งแต่สปินแรกนะ64ลง bet 25จริงๆเราต้องพยายามให้มันเฉลี่ยได้สัก250
คำเตือน คลิปนี้มีเนื้อหาที่เหมาะสำหรับผู้ที่มีอายุ 18 ปีขึ้นไป และควรใช้จักรยานในการรับชมนะครับ พี่เป็ดเตือนแล้วนะ
สวัสดีครับเมื่อวานพี่เป็ดก็เกเรวันศุกร์พี่เป็ดก็เกเรจริงๆอ่ะเมื่อวานวันอาทิตย์ว่าจะเล่นชดเชยให้เพื่อนๆดูนะฮะ <laughs> งานหลวงงานราษฎร์นี่มาเต็มไปหมดเลยขออภัยมาที่นี้ด้วยจริงๆนะฮะเดี๋ยวจะมีคลิปเบิ้ลให้ดูแน่นอนแต่ไม่แน่ใจว่าวันไหนนะไม่ค่อยอยากรับปากแล้วคราวนี้ <laughs> อ้าวโอเควันนี้พี่เป็ดก็ขอสละชาติเพื่อชีพเฮ้ยไม่ใช่สลับชีพเพื่อชาติ <laughs> มาเล่นเกมสล็อตแปะแมวจากค่าย XO ซึ่งตอนนี้เหนียวยิ่งกว่าแบบ หนังวัวหนังควาย <laughs> มันเหนียวจริงๆได้ข่าวเขาคำร่ำลือมาฮะร่ำลืออ้าวไม่เป็นไรไม่ต้องเสียเวลาจัดไปเลย <laughs> ประมาณบ่าย 2นะก็โบนัสก็ไม่ได้สูงมากเลย 290,000 โหเล่นเบาๆช่วงนี้ก็เป็นคำแนะนำคำเดียวที่พี่เป็ดแนะนำได้หรือถ้าไม่อยากจะเจ็บตัวจริงๆสำหรับช่วงนี้มาดูพี่เป็ดเล่นขำๆไปก่อนแล้วกันนะก็จะยังอยู่กับพี่เป็ดตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันเสาร์อีกอยู่ดีแต่ว่าคลิปที่คิดว่าจะ เล่นให้เป็นพิเศษเมื่อวานนี้ไม่มีเวลาอีกแล้วจริงๆนะครับไม่เป็นไรเดี๋ยวมีแน่นอนจัดไปก่อนเลยทุน500พอเล่นเบาๆนะ คาดว่ามันคงไม่รอดหรอกภายใน1ไม้ <laughs> รู้ทันทีเลยมันเกลือจริงๆไปดูเพื่อนเล่นก็จัดไปจัดไป <laughs> เกือบ มันตื่นเต้นไปงั้นแหละ มันแบบมันเหี่ยวมันแห้งนะไปเห็นเพื่อนเล่นปกติเขาเล่นกันวันหนึ่งก็พอๆกับพี่เป็ดอะวันละ 3-4 ครั้ง ช่วงนี้มันเล่นทีเดียวมันเลิกเลย <laughs> มันเป็นแบบอันที่รู้กันนะเป็นช่วงๆเขามันไม่ใช่ว่า มันยังไงอะไม่ใช่ว่าอุ๊ยเกือบไปไม่ได้ก้อนทอง มันไม่ใช่ว่ามันจะไม่ได้นะแต่แบบมันจะเกลือๆมันจะเล่นยากๆหน่อยเพราะฉะนั้นเอาช่วงนี้นะไปทำงานทำการกันดีกว่า <laughs> ลองหมุนมั่วตัวถั่วเขียวไปเลยออโต้มั่งกดเองมั่งนี่นะ <laughs> อย่าไปเล่นเหมือนเดิมเยอะเดี๋ยวเขาจับทางได้ซึ่งปกตินี่มันก็เหนียวพอตัวอยู่แล้วถ้าไปเล่นเหมือนเดิมเนี่ย ตามประสบการณ์แล้วมันก็จะแบบย่ำแย่นะขอให้มันลงมาถ้ามันเกลือก็ช่างหัวมันแต่ถ้าเกิดไม้นี้ซึ่งดูแล้ว เหมือนจะลงก็ไม่ลงอย่างนี้นะ อาจจะมีไม้หน้าก็ไม่เป็นไรนะหมุนๆไป สละชาติเอ้ยสละชีพเพื่อชาตินะฮะคลิปนี้ <laughs> ก็เล่นเบาๆ500นี่แหละเพราะ ไอ้ช่วงปลายเดือนที่ผ่านมาเท่าที่เห็นน่ะกวาดล้างมาเยอะเลยเป็นช่วงที่เล่นได้เยอะที่สุดภายใน ระยะ1ปีตั้งแต่เคยเล่นให้เพื่อนๆมาดูนะ เยอะผิดปกติ หมุนมาหมุนแบบ ไม่มี ไม่มีความหวัง ไม่รู้จะสรรหาคำไหนมาบ่นมันนะ หมุนไปสลับไปสลับมาเนี่ยนะ ไม่ต้องปรับไปไหนแล้ว <chuckles> แล้วแต่มันแล้วแต่เวรแต่กรรมแล้วกัน <chuckles> ขอให้มันลงนะ ดูเดี๋ยวก็หมดได้อีกประมาณ20ครั้งถ้ามันบวกมาอีกนิดหน่อยก็ประมาณไม่ใช่20ดิ10ครั้งใช่ไหมอาจจะเป็น12ครั้ง13ครั้งอะไรอย่างเงี้ยจัดไป เงียบ <chuckles> เอาวะมันยังมาให้ลุ้นอยู่ขอนอกเกมอย่างงี้บ่อยๆก็ได้เนี่ยอย่างเงี้ย <chuckles> มันแบบน่าจะเป็นก้อนทองอะไรอย่างเงี้ยนะ หวังเอา นิดๆหน่อยๆนะช่วงนี้ก็อย่างที่บอกนะครับจัดไปจัดไป ได้อยู่ bet 25 bet 25ให้ทายก่อนเกลือแน่นอนเดาเอาอันนี้คือแบบ ตัดไม้ข่มนาม กะว่ามันจะแบบว่า มันน่าจะมีไก่แตกให้เราสักทีแต่เราต้องพูดเบาๆครับช่วงอย่างนี้ค่อยๆลุ้นไปก็ดูสิ ความเค็มมาสปินแรกนะ64ลง bet 25จริงๆเราต้องพยายามให้มันเฉลี่ยได้สัก250แต่ถ้าช่วงนี้นะได้สักประมาณนี้แหละถ้ามัน180 200นะก็ดีใจได้แล้วนะหวังว่าถ้ามีไก่แตกสักครั้งหนึ่งเราก็จะ ยังไงล่ะ จะเห็นผลโอ้โฮว่าแล้วมัน250ถ้วนเลย <chuckles> นี่เกือบไปเลย แถวกลางน่าจะมีไก่เอามันลงมันก็ดีนั่นแหละ ถึงมันจะเกลือจะอะไรก็ไม่อยากจะบ่นมันดีกว่ามันหายไปเลยเท่ากับพี่เป็ดก็แบบต้องไปหมุนอีกต่ออีกไม้หนึ่งแล้วก็เสียเวลาอีกเพื่อนๆก็เบื่อนะ นี่มาดูพี่เป็ดนี่คือ ส่วนใหญ่อะเขาก็อยากเห็นแมวเหมือนกันแหละนะบางคนก็อาจจะเป็นช่วงพัก ก็มาเล่นมาดูบางคนก็ไม่ได้เล่นนะเห็นพี่เป็ดเล่นบางทีก็ขำมีแพ้มีชนะเป็นเรื่องปกติครับเนี่ยดูสิเหลืออีก3สปินยังได้ไม่ถึง 2,000 ยังไม่ได้ถึง 1,500 เลยเราตั้งเป้าไว้ที่ 2,500 นะครับแต่ไม้นี้ไปอีก80โอ้โฮไม่มีทางขอไก่แตกสักทีมาอุ๊ยขาดไก่ไว้นะมีแถวร่วงมาตรงกลางสักหน่อยหนึ่งนะ อะค่อยๆลุ้น <chuckles> ได้เท่าไหนก็เท่านั้นเบื่อ <chuckles> ลงก็ดีแล้วอุ๊ยอะไรวะเหลืออีก1สปิน ขอไก่แตกนะเอาอย่างงี้ก็ยังได้268อยู่นะขอสวยๆสักทีหนึ่งไป 2,000 ไปจัดไป124ถึงอยู่ไหมถึงอยู่เป๊ะๆเลยไหมเนี่ย ต้องรวมให้มันรวม 2,010 เอา ได้อยู่ได้อยู่ <chuckles> ไม่รู้จะสาธยายว่ายังไงก็ตามสเต็ปมันเกลือนะหักทุนไปก็จะเหลือประมาณ 2,000 หัก500เหลือเท่าไหร่วะ 1,800 เพราะมันมีเศษ200 <laughs> ที่เป็ดตกคณิตศาสตร์ตามสเต็ปเดิมหมุนมั่วหมุนตัวไปบอกเลยงวดนี้งานวัดเต็มๆเลยนะ นี่ไงขออีกไม้หนึ่งครับจัดไปเลย เฮ้ยอะไรเนี่ย เอามาละขอมันเป็น 2,500 ป่ะนะ มันก็ยังแบบได้กำไร 2,000 อยู่ จะว่ามันเกลือมันก็แบบไม่ได้ใจระใจไม้ไส้ระกำอะไรมากนะถ้ามันลงก็อาจจะได้ไม่เต็มแต่ว่ามันก็ลงยากนะเพราะฉะนั้นคนที่เพิ่งเข้ามาดูอย่าลืมนะกดติดตามดูพี่เป็ดด้วยแล้วกันว่าช่วงไหนเป็นยังไงจะได้มา คุยกันขออภัยจริงๆช่วงนี้งานหนักงานยุ่งยิ่งกว่าเดิมเนี่ยแบบว่ามาทำงานหลวงอะงานหลวงงานราษฎร์งานตัวเองก็ต้องทำไปเล่นนี่มาอัดคลิปให้เพื่อนๆดูก็ต้องทำแถมยังจะมีงานแถมมาอีกก็เลย เริ่มแบ่งเวลาไม่ค่อยถูกอย่าว่ากันเลยนะฮะ มันเสียงไม่ค่อยมีมันเกลือนี่ยังไงจัดไปจัดอุ๊ยมีให้ลุ้นเอาจริงๆแล้วเนี่ยตั้งแต่ปั่นมาเนี่ยนะ ไม่คิดว่าจะได้ลุ้นบ่อยขนาดนี้ด้วยซ้ำ <laughs> นี่ไงจัดไปเลยจัดไป อุ้ยอะไรวะเฮ้ยลงบ่อยอยู่นะแต่แบบหายอ่ะ มันก็จะหลอกเราอย่างนี้แหละช่วงนี้หลอกให้เราปั่นจนหมดตูด <laughs> พี่เป็ดเคยมาแหละหลายคนเคยเห็นแล้วก็ขำพี่เป็ดไปนะ ได้อีก 3-4 ทีนะขอเถอะขอนอกเกมก็ยังดีเอาแบบลงมาแล้วมัน500ก้อนทองเรียงๆยังเรียงอย่างนี้ได้ไหม นะ หมุนมาหมุนมานานแล้วไงเนี่ย อุ๊ยได้90อยู่ได้90อยู่นี่ bet 25ไม่ขึ้นเลยนะปกติแล้วแบบว่าปล่อย ultimate ด้วย bet 50ไปแล้วนะฮะ ขอลุ้นอีกสักป้าบหนึ่งได้ไหม ก็คิดว่ามันจะแบบคือ1โบนัสมันก็ค่อนข้างที่จะต่ำนะ 290,000 ก็ไม่ต่ำเท่าไหร่เกือบ 300,000 แล้วเอากลางๆแล้วกันนะแล้วก็ทุนแล้วก็ต่ำๆนะฮะแล้ว ตอนแรกคิดว่ามันจะเกลือกว่านี้มัน มาให้ลุ้นบ่อยอยู่ โอเคจัดไปเอามาอีกครับจัดไปเลยอุ๊ยอะไรวะ เนี่ยมาดีมาดีเอาพี่เป็ดว่ามันต้องมีอีกไม้แหละ <laughs> ถ้าทุนไม่ลงไปถึง 2,000 ก่อนนะซึ่งพี่เป็ดจะหยุดนี่นะ ค่อยๆลุ้นค่อยๆลุ้นบางทีก็จะซุ่มๆอยู่หลังต้นไม้แล้วก็เชียร์เงียบๆ <laughs> หายเงียบไปเลยวะ มีไหม ได้อีก2ทีมั้งนะถ้ามันแบบไม่ใจร้ายเนี่ยนะจัดไปแล้วลุ้นอุ๊ยลงติดล็อก อะไรของแมววะขอไป วีไก่มาแบบเว้าๆแหว่งๆอะไรวะ เอาไงดีมันเหลือ14มันเหลือ14ไอ้นี่ก็ลงดี หมุนไปเลยไหมไม่เอาดีกว่านะทำใจดีกว่ามันเกลือเดี๋ยวพี่เป็ดจะโลเลหน่อยนึงอะเอาสัก5สปิน5เผื่อมันจะลงอีก เบาอยากให้มันไป 2,500 อะแบบนี้มันเกลือมันจืดอะแล้วก็ไม่ได้อยู่กับเพื่อนๆ 2-3 วันติดคือ เว้นไปวัน2วันเนี่ยนะ ขอใช้เวลาเพิ่มโอ้โฮมันหมุนไม่ได้ว่ะ <laughs> ไม่น่าเลยเอาโอเคตัดใจออกเกมดีกว่าครับ <laughs> คิดว่ามันจะไปสัก 2,500 โถแค่นี้ยังไม่มีปัญญาเลยนะขนาดพี่เป็ดเล่นยังเป็นอย่างนี้เลยเพื่อนๆก็ต้องระวังนะอย่างที่พี่เป็ดบอกถ้าเกิดมันเหงาจริงก็เล่นเบาๆแต่ถ้าเกิดไม่เอาเราก็มาดูพี่เป็ดเล่นได้ครับเจอกันอีกทีวันพรุ่งนี้วันอังคารนะอากาศร้อนๆช่วงนี้ไปแล้วครับบ๊ายบายโชคดีทุกคนครับ
ดูคลิปแล้วเป็นยังไงกันบ้างครับ ถ้าถูกใจก็อย่าลืมกด Subscribe และกดระฆังแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจและไม่พลาดคลิปต่อๆไปของพี่เป็ดด้วยนะครับ